ในการผลิตงานผ้าใช้เวลากี่วัน ทำไมนานกว่างาน Inkjet เดี๋ยววันนี้เรามีข้อมูลเรื่องนี้มาฝากค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่ลูกค้ามีงานด่วน เช่น สั่งงานวันนี้ขอรับงานพรุ่งนี้ ถ้าเป็นที่งาน Inkjet ก็คงจะบริการให้ได้เลย เพราะมีขั้นตอนการผลิตที่ไม่ซับซ้อน และถ้ามีการติดตั้งด้วย ก็จะใช้เวลาที่หน้างานซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่สำหรับงานผ้าจะมีขั้นตอนและกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ วันนี้ปาล์มจะพาทุกคนไปดูว่ากว่าจะผลิตเป็น backdrop ผ้าหนึ่งตัว เขาผ่านขั้นตอนกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลย กระบวนการผลิตจะเริ่มตั้งแต่เมื่อลูกค้า approve กราฟิกมาแล้ว ทางห้องพิมพ์จะทำการพิมพ์กราฟิกลงบนผ้า โดยขั้นตอนนี้จำเป็นต้องรวบรวมออเดอร์ให้มีจำนวนพอสมควร เพราะว่ามีการสูญเสียผ้าในการขึ้นผ้าผลิตแต่ละครั้งค่ะ เมื่อทำการพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เราต้องนำผ้าที่พิมพ์มาผ่านความร้อน เพื่ออบให้สีที่พิมพ์ติดแน่นฝังลงไปกับผ้าค่ะ เมื่ออบผ้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนของการ คิว ซี ผ้า เพื่อตรวจดูความถูกต้องของสี ร่องรอย สิ่งสกปรกบนผ้า หรือความคมชัดของงานพิมพ์เป็นต้น ซึ่งงานผ้านั้นจะเกิด defect หรือจุดบกพร่องได้มากกว่างาน Inkjet เพราะมีปัจจัยเกี่ยวข้องหลายอย่าง ตั้งแต่วัสดุผ้าเองที่ออกจากโรงงานมาแต่ละล็อต สีหรือความหนาบางก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ซึ่งมีผลต่องานพิมพ์ อุณหภูมิของการอบสีผ้า ความชื้นในแต่ละวันล้วนมีผลกับสีทั้งสิ้น และกว่าจะเห็นว่าสีเพี้ยนหรือไม่ตรงกับ brief ก็จะเห็นในขั้นตอนหลังการอบแล้วนั่นเอง ถ้าพบว่าผิดพลาด เราก็ต้องเริ่มกลับไปที่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการพิมพ์ใหม่อีกครั้งนั่นเองค่ะ หลัง คิว ซี เรียบร้อยแล้ว จึงส่งไปที่ห้องตัดและห้องเย็บเพื่อให้ผ้าออกมาเป็นรูปแบบงานที่ลูกค้าต้องการ รู้หรือไม่ว่าผ้าแต่ละล็อตนั้นมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากัน ดังนั้นการเย็บจึงต้องอาศัยความเชี่ยวชาญค่อนข้างมาก รวมถึงการนำผ้าที่เย็บเสร็จมาลองใส่กับเฟรมอีกหลายครั้ง จนมั่นใจว่าฟิตพอดี ไม่หลวมหรือตึงจนเกินไป ซึ่งถ้าพบปัญหาก็ต้องเลาะและแก้ไขกันอีกหลายรอบ บางครั้งถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็อาจจะต้องเริ่มต้นกระบวนการพิมพ์ใหม่อีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของการพิมพ์ผ้า ซึ่งมีขั้นตอนค่อนข้างมาก แต่ว่าข่าวดีก็คือ งานพิมพ์ของเราใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากๆในการติดตั้งเมื่อเทียบกับงาน Inkjet หรืองานไม้อื่นๆ เพราะว่าเราผลิตเสร็จตั้งแต่ที่นี่แล้ว ใช้เวลาประกอบหน้าบูธเพียงแค่ไม่นานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย Fabric System ช่วยให้อีเวนต์ง่ายขึ้นเยอะ